เรามาสารวนกันเยอะแยะเลยนะคะของตัวเครื่องหัวเว่ยนะคะคลิปนี้เป็นคลิปที่ 3 นะคะอยู่กับ
สามครับ ไอซ์ครับ
ไอซ์สรัญยูป่ะคะ
ไม่ใช่ครับไอซ์หัวเว่ย
หรือว่าไอซ์อะไรคะอ๋อให้หัวเว่ยนะคะค่ะไม่หลุดนะคะคอนเซ็ปต์นี้ไอซ์หัวเว่ยเหมือนเดิมค่ะนัดนะคะ CSC ค่ะและอยู่ในเพจของ CSC นะคะ
ใช่ฮะ
ใช่ก็กดไลค์ใช่กดคลิกซื้อเลยนะคะค่ะวันนี้นะคะเราจะมารีวิวอะไรเอ่ย
ตัวนี้เลยนี่ครับหัว
ไหน
สมาร์ทโฟนของหัวเว่ยครับนั่นก็คือตัว Nova
อย่าบอกนะว่าเป็นโนวา
ใช่ครับเป็นรุ่น Nova
นัทจะบอกว่านัทลองโนวามาแบบจัดเต็มมาเรียบร้อยแล้วชอบมากไม่อยากคืนเครื่องเลยค่ะเพราะว่าเขาจะให้สื่อนะคะทดลองใช้ฟรีนะคะไม่อยากคืนจริงๆนะคะ
5T
อันดับแรกนะคะเราก็ทำเสแสร้งว่าเราซื้อเครื่องมา
ซื้อเครื่องมาใหม่
นะคะมาพร้อมกับกล่องแบบนี้เลยนะคะขาวนวล
ใช่ฮะ
นาเจี๊ยะนะคะเปิดมาปุ๊บเจออะไร
สิ่งแรกเลยที่จะเจอครับเหมือนเดิมเลยตัวเครื่องครับ
เปลี่ยนคำพูดบ้างได้ไหม
ถ้าไม่เจอตัวเครื่องนี่คือ กรีดแน่นอนมีกรีดครับ
กรีนะคะ ค่ะพอตัวเครื่องเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็วางไว้เพราะว่าเดี๋ยวนี้นัทจะให้ดูไฮไลท์ของการดีไซน์เครื่องด้วยล่ะนะคะเปิดมาเรียบร้อยปุ๊บนะคะเจอเข็มจิ้มซิมก่อนเลยนะคะอันนี้รูของเขาไซส์มาตรฐานนะคะ
ใช่ครับ
สั้นเล็กน้อยนะคะ <laughs> คิดอะไรเนี่ยคิดอะไรเนี่ยคิดอะไรเนี่ยนะคะอันนี้ก็มานัดย้ำเสมอนะคะว่าของแท้ย่อมดีแน่นอนนะคะเพราะว่าเขาจะมีการเจาะรูนะคะที่ตรงกับกล้องนะคะแน่นอนนะคะอันนี้เขาก็ให้มาด้วยนะคะแล้วก็มีคู่มืออ่านไหม
ใช่ครับ อ่านนั่งครับ
อ่านบ้างอ่านสิมีภาษาจีนมั้งภาษา
<laughs> มีทุกภาษาฮะ
ยกเว้นภาษาไทย
เนี่ย ม
มี
ี
นะคะค่ะ
ฮะ มีทุกภาษาเลย
แล้วก็อันนี้ก็คือแนวเข็มจิ้มซิมอยู่ตรงนี้นะคะ
ใช่ฮะ
แล้วก็ผ่านเลยไปอย่างรวดเร็วนะคะเอ๊ะอันนี้หายไปไหน
ตัวนี้
ไม่เป็นไรนะคะเอาเป็นว่าที่ต่างว่านี่คือปิ้งมิว
อะแดปเตอร์ครับ
อะแดปเตอร์เห็นไหมคะอะแดปเตอร์นะคะเห็นนะคะมาอยู่ตรงนี้นะเป็นสายชาร์จ
สายชาร์จที่เป็นหัวชาร์จ Type C ฮะ
Type C นะคะแล้วก็มี
หูฟังที่เป็นหูฟัง Type C เหมือนกัน
Type C เหมือนกันนัดจะไปเร็วๆนะคะเพราะว่าอะไรที่แปะปุ๊บก็จะเอะอะขึ้นมาอันนี้สามารถ control ได้ด้วยที่ปลายนิ้วเลยนะคะ
ใช่ครับ
เพราะว่ามันมีปุ่มที่แบบว่าเลื่อนปุ่ม control ได้
ใช่ครับ
เฮ้ยอันนี้แปลกอันนี้แปลกอันนี้แปลกอะไรเนี่ย
แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับ
แกะไปทำร้ายจิตใจไหม
ไม่ฮะแกะได้ครับ
คือดูหน้ากัน ทำร้ายมัน <laughs> ป่าล้อเล่นล้อเล่นนะคะไม่ต้องไปแกะหรอก
ตัวนี้เป็นหัวสายชาร์จครับตัวแปลงจาก Type C เป็น 3.5
ค่ะพูดง่ายก็คือตัวนี้จะมีไทส์ของมันอยู่นะคะแล้วก็เสียบตัวเครื่องแล้วก็แปลงเป็น
นะครับ
3.5 ได้นั่นเองพูดง่ายๆก็คือไม่ว่าจะเป็น
ใช่ครับ
3.5 หรือ Type C นะคะก็ใช้ได้หมดนะคะ
ใช่ครับ
มา อันนี้เป็นเรื่องของการทำลายจิตใจกันล้วนๆนะคะเรามาที่หลังเครื่องนะคะเหมือนเดิมเลยบอกให้แกะบอกให้แกะ แกะก่อนแกะ เสียงดังฟังชัด ผู้รับผิดชอบไม่ใช่นัดนะคะ เพราะว่านัดอยากให้ทุกคนนะคะ เห็นตัวเครื่องนิดนึงนะคะ ไม่ได้พกไอ้นี่มาด้วยค่ะที่เช็ดนะคะ ก็ใช้เครื่องเพื่อให้เป็นประโยชน์นะคะ นี่เลยแน่ๆเวลาบล็อกเกอร์นะคะเขารีวิวเขาก็จะบอกว่า คือว่าตัวนี้นะคะฝาหลังตัวเครื่องนะคะ ก็จะมีตัวอักษรที่คุณสามารถจะหาได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรรู้ไหมเนี่ยตัวอะไรบ้างเนี่ย
ความหมายของเขาคือคำว่าโนวานั่นเอง
ใช่แล้วค่ะ นี่เห็นไหมคะ ถ้าดูใกล้ๆ อยากจะให้ใกล้ใกล้และใกล้นะคะนี่
เป็นอักษรที่เป็นตัวโนวาครับเรียงกันอยู่ 4ตัว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ นี่เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ มันเหมือนกับว่ามีขุมพลังอย่างรุนแรงนะคะแต่จริงๆมันสวยจริงนะ
ใช่ครับ
มันออกเป็นเฉดสีม่วง
เป็นโทนสีใหม่ของเขาครับวิบวับวิบวับ
วิบวับวิบวับนะคะ อันนี้เราเริ่มจากทางด้านของรอบตัวเครื่องกันก่อนดีกว่านะคะ เมื่อกี้เราเริ่มฝาหลังเรียบร้อยแล้ว
ใช่ฮะ
ในเรื่องของการดีไซน์อยากรู้ขอเลยละกัน สีมีสีอะไรบ้างคะ
ตัวนี้มี3สีครับ
สีอะไรบ้าง
ตัวสีที่คุณนับถืออยู่เป็นสีม่วง สีม่วงเขาจะเป็นสีตัว
ค่ะ
purple นะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นสีดำพื้นฐานเลย
ค่ะ
basic แล้วก็จะเป็นตัวสีน้ำเงินนะครับ สีนี้สีใหม่ที่กำลังออกมาขายครับ เพิ่งออกเปิดตัวมาก็คือจะเป็นสีเขียวนะครับสี
อ๋อ
green
งั้นแสดงว่ามันมีสีสีแล้วถูกไหมคะ
สี่สีครับ
สีแรกม่วง ดำ ฟ้า
แล้วก็เขียวครับ
เขียว ครบเลยอะ
ใช่ครับ
เหมือนเจนวัยรุ่นเลยอะแต่จริงๆตัวเนี้ย นัดอยากรู้ราคา
ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 9,990 บาท
แน่ใจ
ปกติแล้วราคาเปิดตัวอยู่ที่ 19,990 บาท ช่วงนี้มีโปรโมชั่นของทางหัวเว่ยครับ ปรับราคาอยู่ที่ 9,990 บาท
9,990 บาท
ถูกต้องครับ
แต่นัดว่ามันคุ้มนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องสเปคกันแบบจัดเต็มดีกว่านะคะว่าทำไมถึงต้องมีแฮชแท็กของมันต้องมีนะคะ ค่ะ เมื่อกี้เรามาดูกันในเรื่องของการดีไซน์แล้ว เรามาดูเรื่องของตัวเครื่องดีกว่าค่ะนะคะ นี่เลยด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะไซส์มันเท่าไหร่คะ
ตัวนี้หน้าจออยู่ที่
หน้าจอ
6.29
6.29 วิมันก็พอดีมือนะคะกระชับกระชับตกไปแตกไหม
ถือว่า ใช่ฮะ แตกแน่นอนนะฮะ
ใครออกตาไม่ใช่นัดแน่นอน โอเค และดีไซน์ของเขานะคะ รู้สึกว่ากล้องนะคะ มันจะอยู่ทางด้านของตัวนี้
มุมซ้าย ตัวนี้หน้าจอที่เขาใช้ครับ หน้าจอเป็นจอ punch display สังเกตที่มุมซ้ายบนครับ
อ่ะพูดภาษาอังกฤษทีดิ
เป็น punch display ครับ
แปลว่า
เป็นจอกล้องที่อยู่มุมซ้ายก็คือมันจะไม่อยู่ตัวบน notch screen หรือว่าอยู่ตรงส่วนใดส่วนหนึ่งของหน้าจอนะที่อยู่ที่มุมซ้ายของหน้าจอทำไมต้องอยู่ที่มุมซ้าย
ทำไม
สังเกตเวลาเราใช้งานครับ เราจะใช้มือข้างขวาหรือว่าใช้การ touch screen ที่อยู่ฝั่งขวาซะส่วนใหญ่
ใช่ใช่ใช่
ถูกไหมครับ มุมซ้ายแทบไม่มีประโยชน์ในการใช้งานนอกจากการแสดง
อ๋อ
คลื่นความถี่ เน็ตวิ่งเท่าไหร่ 4G เท่าไหร่ถูกไหมครับ ตัวนี้ก็คือทำให้ดูหนังฟังเพลงหรืออะไรเงี้ย ไม่บัง
คือจะบอกว่ามีกล้องไว้หลบไว้งั้นเถอะ
ถูกต้อง
และก็เอาไว้ถ่ายภาพด้วยแล้วก็ไม่รบกวนสายตาด้วยถูกไหมคะ
ถูกต้อง ไม่รกตา ใช่ฮะ
อ๋อโอเค งั้นไม่พูดไม่ได้แล้วนัดเอาแบบรอบตัวเครื่องก่อนดีกว่าเนาะเมื่อกี้กล้องนะคะก็จะอยู่ทางด้านมุมซ้ายมือนะคะซ้ายใช่ไหมซ้ายนะ
ใช่ครับมุมซ้ายครับ
มุมซ้ายนะคะแล้วก็ตรงด้านข้างหน้าตรงนี้ข้างบนเนี่ยค่ะมีอะไรบ้างอ่ะเนี่ย
ด้านบนนี้จะเป็นช่องสัญญาณ จะมีตัวนี้เขาเรียกอะไรอะเวลาเราโทรครับมันจะเป็นการ
เหมือนสัญญาณเสาสัญญาณเหรอ
sleep ไม่ใช่ครับตัวนี้ก็คือในกรณีเราโทรในโหมด sleep mode เวลาเราโทรใช่ไหมครับเวลาเราสัมผัสที่แนบใบหูเนี่ยจอจะดับทำให้เราประหยัดพลังงานในขณะที่เราโทร
อ่ะ
นึกออกไหมครับปกติมันอยู่ที่จอแต่รุ่นนี้อยู่ที่ข้างบนจอนะครับ
อ๋อ อ๋อ พูดง่ายๆก็คือถ้าไม่มีการใช้งานมันจะหลับ
ใช่ครับจอมันจะดับ
กินแรงเนาะ
ทำให้ประหยัดพลังงานในการใช้งานของแบตเตอรี่ได้ดีขึ้นไงครับ
ค่ะแล้วก็อีกตรงนี้ก็คืออุ๊ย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 
เสาสัญญาณกับไมโครโฟนนะ
นัดเห็นดีไซน์ของเขานะมันจะมีขีดเล็กๆตุ๊กๆๆๆตรงนี้นะคะต้องไปแอบดูที่ CSC ซะแล้วนะคะมันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของไอเนี้ย
ใช่ฮะ ลำโพง
ลำโพงซ่อนน่ะ
ถือว่าเล็กมากครับแต่ว่าเสียงถือว่าดังนะครับเวลาสนทนา
เล็กมาก คือแบบว่าซ่อน ไม่อยากจะพูดเลย
ไม่รกสายตาครับเวลาเราดูหนังฟังเพลง entertain
คือแบบมันจะเหมือนรอบด้านเลยนะตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มีนะเนี่ย
ใช่ฮะ
แล้วก็ด้านข้างนะคะต่อไปทางด้านนี้
ด้านนี้จะเป็นการใส่ซิม
อันนี้นะคะจะเป็นที่ใส่ซิมนะคะนี่เลย
นะฮะ
แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ
ฝั่งนี้จะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็จะเป็นตัวสแกนลายนิ้วมือ
นี่ นอกเหนือจากสแกนลายนิ้วมือตรงนี้นะคะจับปึ๊บปึ๊บตึ๊บปึ๊บ
รุ่นนี้ เป็นปุ่ม power ได้ด้วย
ใช่ใช่นะคะแล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะคะอย่างที่บอกค่ะว่ามันจะเป็น Type C
ใช่ครับเป็น
แล้วก็มีลำโพง
ใช่ครับ
แล้วก็มีปุ่มไอ้นี่มาให้ด้วยอะไรนะตัวเสียบมีไหม
ใช่ครับไม่มีครับตัวนี้แต่ว่ามันจะมีตัวแปลงให้ในกล่อง
ใช่ใช่
ที่เป็น 3.5 นะฮะ
ก็ที่มันบอกว่ามันมีตัวแปลงที่มันแบบสีขาวๆจริงๆก็อยากแกะให้ดูมากเลยค่ะแกะได้ไหมอะ
ได้ครับแกะได้
แกะได้นะไม่หักเงินเดือนนะเงินเดือนนัดไม่ค่อยเยอะนะคะอย่ามาหักนะแกะก่อนแกะก่อนไม่หรอกที่อยากให้แกะให้ดูเพราะว่าจะได้รู้นะคะว่ามันคือตัวนี้นี่เห็นอย่างเงี้ยอย่าไปทิ้งนะคะ
แกะได้ ไม่ฮะ อ่า
มีราคาเชียวแหละ
ใช่ครับ
นี่เขาเสียบเข้าไปอย่างนี้นะคะ
เสียเข้าไปตรงตัวหลุดสู่ชาร์จเลย
ไอ้ ตูดชาร์จไม่ตูดชาร์จนี่นะคะแล้วก็ถ้าจะ
ฮะ
3.5 ก็ใส่ตรงนี้ได้เลยเห็นชัดอับดุลเห็นชัดมากต่อมาค่ะกล้องหน้าเมื่อกี้เท่าไหร่
ใช่ครับ 32ล้านพิกเซลครับ
32กล้องหลัง
ตัวนี้ก็หลังให้มันหมด4ตัว
ค่ะมีอะไรบ้าง
นะครับตัวเลนหลักเลยเป็นเลนหลักของเขาอยู่ที่48ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็เลนรองลงมาที่เป็นเลนที่เป็น ultra wide ครับ
ค่ะ
ultra wide ให้มาถึง16ล้านพิกเซลนะครับ
48
16
บวก16
แล้วก็บวกอีก 2ตัวนี้ใส่เลนที่เป็น
บวก 2
macro มาสามารถถ่ายได้ถึง4เซน
เดี๋ยวมี macro ด้วยเหรอ
มีฮะ
ไหน
เข้าไปตรงคำว่าเพิ่มเติมแล้วก็จะมีโหมดที่เป็น
อ๋อ
macro อยู่
เฮ้ย
นี่ครับ
นี่ค่ะ เยอะมาก แสดงว่าตัวกล้องนะคะ ไม่ได้เน้นเพียงแค่เซลฟี่หรือว่ากล้องหลังอย่างเดียวนะคะ จะเน้นในเรื่องของการถ่ายที่เป็นการถ่ายเฉพาะด้วย นี่มี macro ด้วย macro เท่าไหร่คะเนี่ย
4 เซนครับ
4 เซน
ถ่ายได้4 เซน
วืดวืดวืด
ก็คือใกล้มากครับนี่นะ
ไว้ ล้างมือป่ะเนี่ย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นไม่หรอกค่ะมันชัดจนเห็นแบบรอยขุมขนเลยค่ะนะคะ
ล้างครับการโควิดแน่นอนอยู่แล้วฮะ ชัดมาก
ชัดมากเลยนะคะ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ใส่เข้ามานะครับตัวนี้ปกติแล้วมือถือทั่วไปจะใช้เป็นเซ็นเซอร์ที่เป็น
อะไรคะอะไรคะ
TOF ตัวนี้จะใช้เลนส์ที่เป็น TOF แทน
มันคืออะไร
มันจะทำให้การถ่ายของ multi-layer หน้าชั้นหลังเบลอทำให้ bokeh ได้ดีขึ้น
ถ้าจะทวนกันเรื่องกล้องนะคะ กล้องหน้าก็โอเค มี AI นะคะ กล้องหลังก็ macro จ๋าๆนะคะ
ใช่ครับ
และทีนี้แน่นอนสายเซลฟี่นะคะ สายถ่ายภาพอันเนี้ยไม่พลาดแน่นอนนะอยากรู้เรื่องสายเกมแล้วล่ะ ตัวนี้เล่นเกมได้ไหมอะ
สบายครับ
ยังไง
ตัวนี้ใช้ CPU ที่เป็น Kirin นะครับตัวนี้ Kirin ตัวนี้เป็นตัวท็อป
Kirin เท่าไหร่ ยังไง
นะครับ Kirin ที่เขาใช้เป็นตัว Kirin 980
ขึ้นมาอีกเหรอ
ซีรีส์ 980 เนี่ยต้องบอกเลยจะอยู่ใน rate ราคาที่อยู่ที่เป็นตัวท็อป
โอ้ใช่เอามาใส่ตัวนี้เนี่ยเหรอ
นะครับตัว P Series ใช่ครับ
อ๋อ แล้วตัวนี้แรมกับรอมเท่าไหร่
ตัวนี้ให้แรมมาถึง8 จิกนะครับแล้วก็หน่วยความจำตัวนี้128 จิก
8บวก128บวก Kirin รุ่น
980 เป็น CPU ที่เป็นตัวท็อปด้วย
แล้วก็หน้าจอ กล้องหน้า กล้องหลัง จัดเต็ม
ใช่ครับแล้วก็หัวชาร์จที่เป็นตัว super charge ด้วย
เหลืออีกอย่างเดียวแล้วล่ะ ดีเกินไปแล้ว ดีเกินไปแล้ว เหลืออีกอย่างเดียวแล้ว แบตเตอรี่เท่าไหร่
3,750 มิลลิแอมป์
ก็ใช้ได้นะ อย่างนี้ก็ไว้ดู YouTube ไว้ดูอะไรได้
สบายครับ
สบายนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ค่ะแน่นอนเลยนะคะ
ใช่ครับ
ก็จะเน้นเกี่ยวกับเรื่องของการถ่ายภาพกันแบบจัดเต็มเลยนะคะ แล้วก็บางส่วนที่อยากจะเล่นเกมก็ได้ไม่แพ้กันนะคะ แล้วก็ดู YouTube ดูหนังฟังเพลงสบายมากนะคะ ด้วยราคาเพียงแค่
9,990 บาทครับ
ค่ะ ถ้าสนใจนะคะก็เหมือนเดิมเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กดคลิกซื้อด้านล่างได้เลยค่ะ แล้วก็นัทจะลองเอาเครื่องนี้ไป test กันก่อนนะคะสำหรับวันนี้นัทและ
ไอครับ
ไอซ์ขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ไปลองเครื่องกัน
<laughs>